เออแต่ชีวิตนี้ย่อมมีสีสัน
ขึ้นมาทั้งห้างนี่พี่น้องได้หัวก็ย้อนมันเด้ เออ พี่น้องเศร้าหิวนอนก็ย้อนหมอนี่ล่ะ
มาเจ๋งจริงมากล้าขามซี่มาดอกแม่
เออ
ขามเป่าบ้านมันเป็นเป่า
เออเอาปากกาลุกขึ้นสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเฮาหันหน้ามา
เออ
เออโอ้ยยางค่อยๆ
อย่าบอกว่าหันหน้ามาบอกมันหันหน้าให้พูด
มึงบอกว่ายางคอยไม่เป็นยางคอยคุณผู้ชม
นี่จังหวะกับลมทวนมันตีกูว่าเอาเดี๋ยวกูเหยียบตะลุงเด้
เออ
เอาแล้วเวลาสวัสดีพี่น้องแนะนำตัวใช่ไหม
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกครับมาจากจังหวัดอุดรธานีอำเภอศรีธาตุอายุ 13 ปีครับ
มือที่13
มือจะไป14
เออมือจะ14ไปเล่นอุดร
13
มืออื่นไปเล่นใกล้บ้านเพิ่นอุดรธานี
มือก็ว่า14
แต่มือขึ้นมือลงตัวลูกอะไร
มือหนามึงกำลังเสร็จแล้วนะตอนนี้ผมอายุ 13ครึ่งแล้ว เออ
บอกพี่บอกน้องของเฮาแสงทองฟินแลนด์นี่มีรูปแบบของล่ำเรืองต่อก่อนพร้อมล่ำฟังล่ำสอดแจงน้องคอปเตอร์นี่เป็นผู้ล่ำสรุปเรื่อง
เออ
ถ้าบักนี่ป่วยนี่พวกจบเรื่องแท้เฮา
ว่าจะจบ
น้องเพิ่นรับบทเป็นทรงศักดิ์ลูกของอุไรวันอุไรวันนี่เป็นไผเป็นบอดแพ้วพ้าวของเฮา
เออ
เออมีพอกับมีพอตาบอด
เออ
เออนั่นคือเอาคอปเตอร์มารับรางวัลจากคุณแม่เพิ่นก่อน
มาลูกมา
พวกอะไรใหญ่ห้าง
ใช่เอาน้องก่อนเอา
ถ้ามันดีไปแล้วที่นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นักดนตรีตอนนี้เอาค่อยไปเงียวอยู่
อ่ะต้อยขึ้นคีย์บอร์ดมือค่อยบอร์ด
คีย์บอร์ด
เออขอบคุณค่ะ
ต้อยขึ้นหัวอีเคที่
ค่อยบอดตอนมีตาเดียว
เอ้ามาที่นี่พี่น้องเพิ่นสิเป๊กเบียร์ทาได้ป่ะเนี่ย
เออให้เพิ่นเป๊กเบียร์มาให้เครื่องมันฮ้อนจังมาเต้นอีกรอบหนึ่ง
เอามารับลูกใส่ใจรับ
น้ำไปน้ำลูกน้ำไปน้ำ
รับขอนแก่นเรื่องมองตาข้าว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อมาขอถ่ายรูปกัน3 ชั่วโมงก่อน
เฮ้ย
เอ้ยกูได้สิรับก่อนสูดอก
โอ้
แม่แม่
เออ
มันเอิ้นข่อยว่าเอิ้นข่อยว่าเอิ้นพี่เอิ้นพี่มันจะเอิ้นเจ้าก็เห็นก็เห็นเจ้าก็เป็นข่อยก็จะ
เฮ้ย
แล้วว่าเอิ้นพี่มันก็จะเรียก
จะมากูก็มึงคือกันบอกไหนดอก
เอาชุดง่ายคือกันอยู่
เอากูจะไม่ปากสั่นเด้อ
เอาล่ำลุกขึ้นล่ำ
ไปใส่ใจล่ำซะก่อนอันที่บอดพัฒนาขอบคุณค่ะ
จะได้ดู
สาวแหล่โอเคค่ะ
ถึงเป็นคนที่ได้ว่าแม่สัวพ่อปานมา ลูกยังบูซาคุณบ่เสื่อมโสนพอดี บุพการีล้นลูกได้เกิดเป็นคนพอสองเจ้าพ่อกับแม่ คุณเหลือเพื่อแผ่ เอาแผ่นดินแผ่นฟ้า บ่มาเข้าทอเทียม บ่มีไผลำเอียง ลูกสิคอยฟูมฟัก ลูกทั้งสองก็ยังฮัก บ่ปล่อยไล่ไกลเจ้า
มันสิเมียนเอง มึงอย่าแต่ง เออ เข้าใจบ่
สรุปเอาในตอนนี้นิทานเฮามันจบเรื่อง ขอฝากชื่อฝากเสียงไว้แน่เด้อพี่น้อง ผู้มาจองทัศนา แฟนผู้ฟังทุกทั่วหน้า มีคุณค่ามหาศาล ฝากผลงานแน่เด้อครับ ให้ทองคำกำคง วงแพรวพราวแสงทอง สิบ่ลืมพระคุณท่าน ตราบส่วนนิรันดร์กาล ตาตึงไว้ให้ใจอยู่ สิบักแบบลำมัว หรือลำกลอนแบบสิ่ง สถานไปแวงหา โอ้ย พระคุณเยอะล้น
ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ของว่าจบแล้วเนาะแม่
จวดบักย่างข้างโลดแบบที่เนี่ย
โอ้ย คือลำมวนเถอะเนาะ
เอาฝากน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกนำแน่กันแล้วกันนะคะ เอาสามตอนในช่วงนี้กันแล้วกัน ช้างผลงานเพลงเดียวก็พอ แล้วจะจวดอย่างเดียวเลยนะคะ เพิ่นบ่แม่นผู้สาว หนึ่งผลงานเพลงซ่าๆ ในช่วงนี้ค่ะ